ป่ากล้วยเข้าป่ากล้วย
ว่ารองเท้าสูงได้เปรียบ
มันไม่จมมันไม่มีขี้โคลนเดินช้าๆบวบตาจมน้ำเอาอย่าไปโยนอย่างนั้นดิมันไม่ละย่อยสลาย
ก็ไม่รู้นะ
มันไม่ย่อยสลายกล่องพวกนี้ต้องไปทิ้งขยะลูก
ดีเหม็น
เนี่ยบวบตาตายหมดเลย โดนน้ำท่วมกระรอกก็มากิน วันก่อนมีกระรอกมานั่งกินบวบเฉย
มานี่เร็วๆ
แต่มันก็โดนอยู่เดิมแหละ เนี่ยขนฉันจมอะ
หากล้วยไปทำกล้วยฉาบ
ไม่กินกล้วยฉาบจะกินกล้วยทอดไม่เอาน้ำตาล
เนี่ยกล้วยทอดใช่ไหม กล้วยทอดกับกล้วยฉาบมันต่างกันตรงไหนอะ
กล้วยฉาบจะต้องชุบแป้งกล้วยทอดไม่ต้องชุบแป้ง
ระวังลวดหนามนะนี่มีลวดหนามด้วย
โอ้
อี
ไม่มีที่ล้างตีนเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวพาเดินไปตรงนู้น ตรงนู้นมันแข็งกว่า
แต่เพิ่งดูรองเท้าลงก่อน
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
แล้วมันก็
ระวังตอนะเหยียบตอนะ โอ้ อันนี้รอยใครทำล้มเนี่ย อันนี้เอาไปทำได้ไหมอย่างนี้
มันต้องกล้วยแก่
อันนี้ได้ไหม
แก่ไหมล่ะ
มันไม่แก่กล้วยอ่อนนะใครมาทำล้มวัวตะพุ่งแน่เลย อันนี้ได้แล้วนี่เนี่ย
ได้แล้ว
มันไม่มีที่ล้างตีน
หรือ
นั่นด้วย
อ่ะ
เอาแค่เครือเดียวก็พอเอาอีก
มันไม่มีที่ล้าง
เดี๋ยวไปดูโน้นก่อนอันนู้นแก่กว่าป่ะ
ตาพ่นมันไม่มีที่ล้างตีน
อ๋อเดี๋ยวไปข้ามขากลับไปทางนี้
ชอบล้างที่บ้านนะคะ
อันนี้แก่กว่าป่ะ อันนี้แก่
นั่นไง นั่นไงก๊อก
สองอันนี้แก่กว่าเนาะ
ล้างดิ
เนาะ
นะ
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวเดินกลับสองอันนี้
ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะล้างซะหน่อย
ไม่ ดูหน่อยเนี่ยอันนี้แก่กว่าเนาะแก่กว่านู่นเนาะเนี่ยอันนี้ต้นนี้
ไม่แน่ใจวะ
เอานี้แหละอันนี้สวยกว่าเนี่ย เอาเครือนี้ต้นนี้
มาถ่ายฮะ
ตายแล้วไม่ต้องกด เชือกอะไรเชือกกระพุ่งใช่ไหม
เชือกลามัว แดดมันจะสะท้อน เป็นบ้าเหรอ ไปดูที่กล้วยดีกว่า
เดี๋ยวล้มมัน
ระวังล้มทับมันจะทับอันนั้นไหมมันจะทับต้นนี้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว เห็นไม่ชัด โอ้ ล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดนหัวตาเลยกิ่งมัน
อืม
นี่นะเราจะไปทำกล้วยทอดกัน นี่ยางกล้วยเยอะเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอายางกล้วยทาแผลก่อน นี่เอายางกล้วยทา ฉีก
แล้วน้ำมันไม่แก่เหรอ
เอาแคนเดียวก็พอกินไม่หมดหรอก โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวไปทำวิธีปอกกล้วยกัน ปิดวิดีโอเลยลูก